สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพามาดู 1 อาการระดับประเทศของเจ้าตัว yamaha แอร็อกช์ นะทุกคน อาการนี้มีหลายๆคนที่โทรมาสอบถามช่างกิจแล้วก็ทักมาอะไรต่างๆนะว่าโค้ด12 แก้ไขยังไงนะทุกคนวันนี้ช่างกิจมี 1 คันที่ขึ้นโค้ด12สำหรับเจ้าตัว แอร็อกช์ สีน้ำเงินคันนี้นะทุกคน ในเจ้าตัว แอร็อกช์ นะทุกคนถือว่าเป็นอาการประจำตัวของเขาเลยก็คือในเรื่องของโค้ด12 จะเกิดอาการดับกลางอากาศ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยากนะ ตัวนี้ก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนไม่ว่าตัวใหม่ตัวเก่านะทุกคนย้ำว่าไม่ว่าตัวใหม่ตัวเก่านะ เพราะว่าช่างกิจได้ข้อมูลมาจากลูกค้าที่โทรมาสอบถามช่างกิจเนี่ยรถตัวใหม่ก็เป็นนะทุกคนเปลี่ยนไปแล้ว 1 ปี 2 ปี ก็ยังกลับมาเป็นอีกนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายสั้นสายยาวนะ แต่วันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไขของช่างกิจก็คือคันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนมัดใหม่ทั้งหมดนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูว่ามันเกิดจากอะไร ให้เข้ามาใกล้ ตอนที่เราสันนิษฐานกันหรือว่าที่คิดกันแม้แต่ทางยามาฮ่าคิดก็จริงนะทุกคน ก็สงสัยเจ้าตัวปลั๊กตัวนี้นะทุกคน เพราะว่าตัวปลั๊กตัวนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสายเมนกับตัวที่เป็นมัดไฟขึ้นมา ตัวนี้เกิดอาการไหม้อาการช็อต บางทีลูกค้าบอกว่าขับไปดับเนี่ยแล้วก็เอามือมาเขย่าเขย่าตรงปลั๊กแล้วมันสตาร์ทติดนะทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ทางยามาฮ่าเขาก็คงมองเห็นในจุดนี้นะทุกคนถึงได้ทำการพัฒนาตัวมัดไฟของเจ้าตัว แอร็อกช์ ที่เป็นสายยาวมานะทุกคน สายยาวยังไง เดี๋ยวจะให้ดูว่าสายยาวยังไง ตัวนี้เป็นแท้เบิกศูนย์นะทุกคนแบบสายยาวนะ ย้ำว่ามันจะมีแบบสายสั้นกับสายยาวนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวสายยาว ตัวนี้เป็นตัวสายสั้นที่ติดมากับรถนะทุกคนที่จะมาแก้ไขในเรื่องของปัญหาโค้ด12 ของเจ้าตัว yamaha แอร็อกช์ ก็คือทาง yamaha เขาแก้ไขมาก็คือทำเป็นปลั๊กตัวสายยาวตัวนี้ เพื่อไม่ให้มีปลั๊กเชื่อมต่อระหว่างสายเมน อยู่บนเหนือหม้อน้ำจุดนี้นะทุกคนจุดนี้ทีนี้ เวลา เราเชื่อมต่อตัวสายยาว ปลั๊กตัวนี้จะเสียบขึ้นกล่อง SGCU ด้านบนเลยนะทุกคนก็คือจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ไอ้ก็จะดึงมาแบบนี้ก็มาขึ้นกับกล่อง SGCU แบบนี้นะทุกคนแล้วก็ทำการจัดเรียงสายใหม่ให้ลูกค้านะ ในกล่องเขาก็จะมีในเรื่องของ cable tie มาให้นะทุกคน cable tie มาให้แล้วก็จะมีตัว เหล็กที่ บังคับสายให้นะทุกคนเป็นขอเกี่ยวให้นะทุกคน ตัวนี้ย้ำว่าเป็นแท้เบิกศูนย์นะทุกคนเป็นแท้เบิกศูนย์ ในเรื่องของ โค้ด12 ในอาการนี้ถามว่า ตรงนี้มันจริงไหม ช่างกิจก็คิดว่าทางยามาฮ่าเขาก็คงมีข้อมูลคงทำการเก็บข้อมูลต่างๆนะทุกคนถึงได้พัฒนาตัวสายยาวขึ้นมา จริงๆแล้วในการเสียของมัดไฟจะสังเกตว่า มัดไฟไม่ได้มีอาการไหม้ใดๆนะทุกคน แต่คิดว่าตัว pulser ตัวนี้เป็นตัวที่เสียนะทุกคนเป็นตัวที่เสียและล่าสุด น่าจะมีอะไหล่ออกมาแล้วนะสำหรับตัว pulser ตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะตัว pulser ตัวนี้นะทุกคน แต่บางคัน บางคันที่มันเป็นนะทุกคนปลั๊กตัวนี้ มันช็อตจริงนะทุกคนช่างกิจเคยเจอประมาณ 2-3 คันที่เกิดอาการโค้ด12แต่ปลั๊กตัวนี้ละลายจริงๆ แต่ทำการแก้ไขไปแล้วก็ไม่หายนะทุกคนก็ไม่หายช่างกิจทำการต่อเชื่อมต่อให้ลูกค้า ผ่านการต่อตรงหรือว่าเปลี่ยนปลั๊กอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่หายนะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่าช็อตตรงนี้แล้ววิ่งมาทำให้ตัว pulser ตัวนี้ช็อตเสียไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกิดอาการดับกลางอากาศเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ จบปัญหาด้วยการเปลี่ยน เจ้าตัวมัดไฟใหม่ทั้งชุดแบบนี้นะทุกคนใหม่ทั้งชุดแบบนี้นะก็ มีลูกค้าที่โทรมา คุยกับช่างกิจนะว่า รถเขาก็เจออาการโค้ด12 แบบนี้เหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นชุดสายยาวไปแล้ว แล้วก็วิ่งได้ประมาณปีหน่อยๆไม่ถึง2ปีรถก็กลับมาเป็นอาการโค้ด12 อีกนะทุกคนไอ้นี่ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์และก็ยังไม่แน่ชัดว่ามันเกิดจากปลั๊กตัวนี้จริงๆหรือเปล่านะไอ้นี่ก็ต้องเป็นปัญหาของเจ้าตัว yamaha แอร็อก อีกต่อไปนะทุกคนยังไม่จบไม่สิ้นนะสำหรับโค้ด12 นะไอ้นี่ช่างกิจก็ต้องบอกว่า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะทุกคนแต่ก็มีวิธีแก้ไขอยู่ใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยากได้เจ้าตัวมัดไฟก็สามารถกดผ่านในลิงก์ของช่างกิจได้นะทุกคนตัวนี้เป็นอะไหล่แท้แบบสายยาวตัวนี้นะทุกคนสามารถกดได้แล้วก็เป็น แท้เบิกศูนย์รับประกันแน่นอนนะช่างกิจรับประกันนะครับสำหรับในเรื่องของโค้ด12 นะ แอร็อก ต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้ดีมากนะทุกคนเป็นรถที่ใช้ดีเครื่องดีอะไรดีทุกอย่างนะแต่มาติดปัญหาในเรื่องของโค้ด12 ตัวนี้ก็เลยทำให้ หลายๆคนก็ ผิดหวังนะทุกคนผิดหวังนะสำหรับโค้ด12 แล้วก็อีกอาการหนึ่งของเจ้าตัว แอร็อก นอกจากโค้ด12 แล้วก็คือตัวหน้าจอเรือนไมล์ชอบไหมนะทุกคนไอ้นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะสำหรับ แอร็อก นะชอบเป็นอยู่2อาการนี้ก็คือโค้ด12 กับหน้าจอไหมนะหน้าจอเรือนไมล์ไหมนะแต่ก็เปลี่ยนฟิล์มได้ไม่มีปัญหาแต่ก็มันไม่น่าให้มันเกิดอ่ะแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับใครที่ เจอปัญหาในเรื่องรถต่างๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda นะที่อยู่แถวๆช่างกิจนะก็สามารถเข้ามา พูดคุยสอบถามรายละเอียดได้นะครับซ่อมไม่ซ่อมไม่ว่ากันนะแค่เข้ามาสอบถามมาพูดคุยได้นะเดี๋ยวจะให้คำชี้แนะสั่งเอาลงอะไรเองก็ได้ช่างกิจไม่ซีเรียสนะใครที่อยู่แถวๆเดชอุดมนะอยู่แถวๆช่างกิจอยู่ก็สามารถแวะมาได้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะหลายคนว่าสายยาวมันเป็นยังไงสายยาวกับสายสั้น เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวของเดิมที่ติดรถมาตัวนี้เป็นตัวที่เบิกใหม่มาใส่ให้ลูกค้านะครับสำหรับเจ้าตัว แอร็อก คันนี้นะครับแก้ปัญหาโค้ด12 ณ ปัจจุบันต้องแบบนี้นะครบชุดนะหลายคนก็อาจจะมีวิธีอื่นแต่ช่างกิจเอาวิธีนี้แหละง่ายสุดไม่ต้องไปเสียเวลา2ต่อนะทุกคนก็จบปัญหาโค้ด12 ได้นะครับเดี๋ยวต่อไป จะให้ดูวิธีการใส่นะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะใส่เจ้าตัวมัดไฟนี้กลับคืนให้ลูกค้านะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีขั้นตอนวิธียากยังไงนะตอนออกก็ออกแล้วก็ค่อนข้างยากนะทุกคนต้องดูดตัวล้อแม่เหล็กออกนะทุกคนบางคันเนี่ยติดก็ออกยากนะแต่บางคันไม่ติดก็ออกง่ายนะเดี๋ยวมาใส่กันเลยแล้วก็มาดูว่าโค้ด12 จะหายหรือเปล่านะครับแล้วรถจะกลับมาสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว yamaha แอร็อกช์ คันนี้นะครับ ตอนนี้รถก็สตาร์ทติดปกตินะทุกคนแล้วก็กำลังไล่น้ำยาหม้อน้ำอยู่ก็ โค้ด12ก็ถือว่าเป็นการแก้ไข น่าจะจุดนี้แหละทุกคนนะอาจจะมีวิธีการแก้ไขที่แตกต่างกันนะแต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเนี่ยช่างกิจก็พร้อมยกชุดมัดเลยนะทุกคนก็คือจบไปนะทุกคนแต่ถ้าจะมาเชื่อมปลั๊กต่อปลั๊กแล้วก็เปลี่ยนพันเซอร์ก็สามารถทำได้นะแต่ก็อาจจะไม่จบนะทุกคนตัวนี้ก็ปัญหาจบๆก็คือเปลี่ยนเจ้าตัวชุดมัดไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโค้ด12 ของเจ้าตัว yamaha แอร็อก นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ